ก็ไม่ได้เจอกันนานในการไลฟ์สดนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรก ในรอบปีนี้เลยนะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับ การทำคอนเทนต์ต่าง เป็นอย่างไรครับพี่น้อง FC ที่ ได้ติดตามผลงานของ soonthornchai ก็มีช่วงหนึ่งนะครับประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมานะครับ ผมก็ มีข่าวมาแจ้งให้ทราบ ก็คือ ช่องของผมเนี่ยโดนแฮ็กไป จากกระแสของ การเมืองของทาง ประเทศประเทศหนึ่งนะครับ ก็โดนแฮ็กไป เวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ที่อยากจะมาคุยเพราะว่าอยากจะมา เป็นข้อมูลให้กับ ทุกท่านที่ทำ YouTube อยู่นะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือการถูกแฮ็ก ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยสำหรับผม แล้วก็ในวันนี้นะครับก็อยากจะมาแบ่งปัน นะฮะ สำคัญมากๆเลย แต่ก่อนอื่นก็อยากจะขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์เสกนะครับ เสกสรรปั้น YouTube นะท่านได้ ลงข้อมูลเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการถูกแฮ็ก และวันนี้ผมก็จะเพิ่มเติมในส่วนของอาจารย์เสกด้วย ถึงวิธีการแก้ปัญหาและวิธีการรับมือการที่ ถูกแฮ็กไปแล้วจะทำยังไง แล้วก็ทำยังไง ถึงจะไม่ถูกแฮ็ก นะทุกวันนี้เรื่องระบบความปลอดภัยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โดยเฉพาะการ สร้างรหัสต่างๆเนี่ยสำคัญมากนะครับ ยืนยัน2ชั้น ด้วยโค้ดหรืออะไรต่างๆเนี่ยพยายามทำลองไปศึกษาดูให้แน่ใจนะครับ ผมก็ อาจเป็นข้อมูลบางส่วนให้นะครับ เพราะว่า ก็เนิ่นนานมาแล้วประมาณ เกือบจะครึ่งปีแล้วเพราะว่า ตอนที่ก่อนที่ผมจะถูกแฮ็กไปครับ ผมมีเหรียญอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ60เหรียญนะครับ60เหรียญ ตอนนี้ต้องบอกว่า ยอดผู้ติดตามหรือว่าวิวต่างๆว่าเหรียญก็กำลังไปได้ดีเลยนะครับ ผมกำลังชื่นใจเลยผู้ติดตามอยู่ที่หมื่นกว่าๆนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะโดยปกติแล้วผมก็ไม่ได้ลงคลิปที่มันเป็นอะไรที่สม่ำเสมอต่อเนื่อง นะอาจจะไม่เรื่องวินัยก็อาจจะขาดไปนะ ก็ท่านใดที่ทำช่องทางนี้อยู่อยากมีรายได้ก็ พยายามเน้นที่ความสม่ำเสมอนะครับผม สม่ำเสมอ ที่ผมผ่านกฎมาได้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีด้วยชั่วโมงได้ ลงคลิปไปเยอะๆแล้วก็ มีบางคลิปเนี่ยช่วยดันเราระบบดันเรานะแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับ FC ทุกท่านเลยที่ให้กำลังใจมาตลอด นะครับ แล้วก็เราจะมาพูดถึง ถูกแฮ็ก บอกไปแล้วนะครับในช่วงจำเดือนไม่ได้ต้องขออภัยด้วย ช่วงนั้นก็เวลาประมาณ4 ทุ่ม มีเมสเสจมาแป๊บเดียวฮะ แจ้งมาทางโทรศัพท์ ผมก็ คือมันสลึมสลืออยู่นะก็ไม่ได้ใส่ใจมาก ก็ไม่ได้ดู แจ้งมาว่ามีการ เข้าใช้อะไรใน Google ใน เมลของเรา แป๊บหนึ่งผมก็เลยเปิดดูทีเอ้า ปรากฏว่านะครับผม โปรไฟล์ผมถูกเปลี่ยน นะแล้ว เปลี่ยนไปเป็นอีกชื่อหนึ่งนะขอไม่ระบุแล้วกันนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนไปไลฟ์สด นะเป็นการไลฟ์สด เป็นเหตุการณ์ ของต่างประเทศนะขอไม่ระบุนะครับ โอ้ผมก็ตกใจมากหาวิธีการต่างๆ ซึ่ง โอ้โหเป็นอะไรที่ เสียดายมาก เพราะว่า คือผมลงคลิปไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีผู้ติดตามกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ใช้เวลา นะ แล้วก็มี กูรูหลาย ๆ ท่าน มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่มาคอยแนะนำนาเล็กอะไรหลาย ๆ ท่านเลย หลาย ๆ ช่องที่ ดูแลให้ความห่วงใยกันมานะเฮียป๋องอะไรเงี้ยแล้วก็พวก หลาย ๆ หลาย ๆ คนนะต้องขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อทั้งหมด ในหัวยาป้าเอียดอะไรเงี้ยหลาย ๆ ท่าน บ้านไร่วังพยอมนะแล้วก็ อย่างพี่ หลาย ๆ คนเลยนะ ต้องขออภัยเรื่องชื่อเพราะว่า ไม่ค่อยได้ลงเนื้อหา ไม่ค่อยได้ทักทายเท่าไหร่นะก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่ นะครับลงคลิปไปก็ต้องไปทักทาย มีคอมเมนต์มีปฏิสัมพันธ์นะจะดีมาก เพื่อนๆเราได้กลับมานะครับ นี่คือพื้นฐานสำคัญเลย นะหลังจากที่ผมถูกแฮ็กไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์เขาเอาไปไลฟ์สด ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ พยายามเข้ารหัสตัวเองหลายรอบก็ทำไม่ได้ โอ้เศร้ามากเลยเพราะว่า เราลงคลิปไปเยอะ แล้วก็ เรากำลังมีรายได้นะครับผม นะ ก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็มาเปิดคลิปดูของอาจารย์เสกวิธีการ ดู คนที่เคยประสบปัญหาเหมือนกันจากช่องใหญ่ ๆ ก็ดูแล้วก็ไม่ได้ครับ แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย นอกจาก ไปสื่อสารกับทางทีมงาน YouTube นะฮะ ก็สื่อสารไปก็ใช้เวลา เพราะว่าข้อมูลที่เขาต้องการนะครับผม ข้อมูลที่เขาต้องการนะครับ ก็คือเรื่องของ ชื่อของ คลิปล่าสุด บางทีเราก็จำไม่ได้นะ ชื่อของคลิปล่าสุด พิกัดหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นลิงก์ของเรานะครับเป็นลิงก์ของเราเนี่ยผมก็ไม่ได้บันทึกไว้ แล้วบันทึกอาจจะหาไม่เจอนะมันนานนะฮะ เนี่ยครับแล้วก็ หลายๆอย่างซึ่งเราให้ข้อมูลเขาไม่ได้ครับผมนะให้ข้อมูลเขาไม่ได้เลย ทำให้การล่าช้าเพราะว่าถ้าเรามีข้อมูลที่เขาต้องการนะ เขาก็สามารถแก้ไขปัญหาเราได้รวดเร็วเลยครับประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็สามารถ ดึงข้อมูลกลับมาใช้ได้ในกรณีนี้อย่างผมเนี่ย โอ้โห เหงื่อแตกเลยครับเพราะว่าเราอะไม่มี ข้อมูลอะไรให้เขาเลย ผมก็เลยไปดูหลายๆช่องทางก็มี จำไม่ได้ว่า ข้อมูล ที่เขาให้ไปลองติดตาม ดูทาง Twitter นะครับ ทีม YouTube นะฮะ Twitter ทีม YouTube นี่ก็สุดยอดมากเขาดูแลดีมากเขาสื่อสารกับเราตลอด นะผมก็ใช้เวลาอยู่นะครับเป็นเดือนเลยช่วงหลังการสื่อสาร ติดต่อไปติดต่อมาเนี่ย นะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเลยนะฮะ เขาสื่อสารกัน นะครับ เบื้องต้นเลยครับสื่อสารผ่าน Twitter นะครับ Twitter นะครับ ชื่อ ทีม YouTube นะครับ ทีม YouTube เนี่ยสื่อสารกับเราแล้วช่วยเราแก้ไขปัญหา นะ สุดยอดเลย สื่อสารแล้วก็พยายามปรึกษาหลายคนเขาก็ คือไม่ได้ฮะ ต้องไปที่แหล่งเดียวเลยครับคือเขาพยายามติดต่อเรามาตลอด ดีมากๆอยากบอกว่าขอบคุณมากๆเลยสำหรับ ทีม งานของ YouTube ที่คอยแก้ไขปัญหาตรงนี้เพราะว่าทั่วโลกก็เจอประสบปัญหาคล้ายกัน นะ อย่างผมก็โดนแฮ็กเนี่ย แล้วก็ล่าสุดครับ ท้ายที่สุดเลยครับเขาก็สื่อสารมาผมก็พยายามสื่อสาร ให้เมลให้อะไรไป นะ คือขอข้อมูลอะไรเราก็พยายามส่งให้เท่าที่เราทำได้นะครับ ส่งคลิป ของคนที่แฮ็กไปหรือว่า อะไรที่เราสามารถเก็บได้ตอนที่ถูกแฮ็กเนี่ย นะข้อมูลส่งให้เข้าไป แล้วก็จะใช้วิธีการสื่อสารโดยการยืนยัน ตัวตนผ่านอีเมลเป็นหลักเลยครับผม ต้องสื่อสารนะจนช่วงท้ายนะเป็นช่วงเช้า เขาบอกว่าให้ลองเข้าเมลใหม่ เข้าเมลใหม่นะครับเข้าเมลหลายรอบเลย หลายๆรอบครับต้องทำหลายๆรอบนะครับถ้าใครเจออย่างผมทำหลายๆรอบ ก็ปรากฏว่าได้ครับ พอได้เสร็จก็จะยังไม่สามารถเข้าไปใช้ได้ทันทีนะครับโปรไฟล์ก็ยังเป็นโปรไฟล์ของ ที่เขาแฮ็กไปอยู่ต้องรอสักระยะหนึ่งก็ใช้เวลาอยู่นะครับ กว่าระบบจะปลดล็อกสำเร็จและสามารถ เปลี่ยนโปรไฟล์เรากลับมาได้โอ้โชคดีมากนะเพราะว่า คลิปต่างๆมาหมดนะฮะ ตอนแรกก็ตกใจเพราะเราเปิดเข้าไปตอนที่เขาแฮ็กตอนที่เขาไลฟ์เนี่ย ไม่มีเลยเขาทำรวดเร็วมาก คลิปเราก็ค่อยหายไปหายไปเราอู้ เพราะว่าเป็นอะไรที่เรา สั่งสมมา ทำมานะก็คาดว่าประมาณเกือบ 2-3 ปีก็มีอยู่ 2,000 กว่าคลิป โอ้โหนะฮะ ก็กู้สำเร็จมาได้นะฮะตอนนี้ งั้น สาระสำคัญตรงนี้ก็คืออยากจะฝากไปยัง ทุกท่านเลยที่ทำ YouTube อยู่ก็ พยายามเก็บข้อมูลนะครับลิงก์ของตัวเองรหัสตัวเอง คลิปล่าสุด หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็พยายามโหลดคลิปที่ตัวเองเนี่ย ลงในแต่ละวันเนี่ยเก็บไว้ในเครื่อง หรือเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ นะในเผื่อวันใดวันหนึ่งเราถูกแฮ็กเนี่ยเราสามารถ มายืนยันตัวนั้นได้ โดยเฉพาะลิงก์เนี่ยสำคัญมากลิงก์ อีเมลต้องจำให้แม่นยำ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่ เรียกว่า ขาดไม่ได้เลยนะ ก็เป็นประสบการณ์สำคัญของผมเลยนะฮะแล้วก็ดีใจที่ สามารถกู้คืนกลับมาได้ขอบคุณทีมงานของ YouTube นะ ที่เขาพยายามช่วยเหลือนะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าคอย support อย่างดี ก็สามารถสื่อสารได้ แล้วก็การทำงานถ้าเรามีข้อมูลเพียงพอก็ช่วยได้เยอะเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งแรก หลังจากถูกแฮ็กแล้วก็ได้มาสื่อสารผ่านไลฟ์สดก็คาดว่า จะเป็นประโยชน์นะท่านใดที่เข้ามาชม การไลฟ์สดครั้งนี้ก็ขอขอบคุณมากๆแล้วก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม แล้วก็มีข้อมูลดีๆก็สามารถมาแบ่งปันได้ นะช่วงนี้ผมก็พยายามลง คลิปไปเรื่อยๆแล้วก็ลงช็อตวิดีโอนี้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ถ้าไงผมก็จะไปเยี่ยมบ้านนะช่วงนี้เราบอก ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมบ้านใคร อยากไป ติดตามให้กำลังใจกันครับผมกับผลงานที่ทุกท่านได้พยายามตั้งใจ ทำมา กับช่องทางของ YouTube นะ แล้วก็ ถ้ามีอะไรก็ มาคอมเมนต์ได้นะครับมาคอมเมนต์แล้วก็เป็นกระจกสะท้อนให้ผมด้วยว่า ลักษณะคลิปผมเป็นยังไงหรือว่า อยากแนะนำ คลิปว่าอยากชมคลิปลักษณะไหนเพราะผมเองเนี่ยก็ทำคลิปเกี่ยวกับ อาหารท่องเที่ยวสาระต่างๆคือเป็นไลฟ์สไตล์ของชีวิตนะ ครับผมก็ อัปเดต แหล่งท่องเที่ยว อาหาร ผมก็เชื่อว่าเป็น เรื่องที่มีความหลากหลายในชีวิตคนเราก็จะต้องมีความหลากหลายนะครับ แล้วก็ผมอยากจะ present สิ่งที่อยู่รอบตัวผมเอง นะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันนะครับก็ อย่าง คลิปที่เป็นสาระความรู้ผมก็ มีอยู่ 2-3 คลิปที่ เป็นคลิปให้ประโยชน์ เนี่ย ก็มีผู้สนใจ วิวก็หลักแสนถือว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับก็เกี่ยวกับการสะเดาะประตู รถยนต์นะ ก็หลักแสนเลย นะแล้วก็มี ผักขยงนะครับนี่ก็วิวหลักแสนนะครับขอบคุณมากๆนะครับก็หวังว่าในโอกาสต่อไปก็จะมีแรงสนับสนุน จาก FC นะครับเข้ามาสนับสนุน นะ ผมก็จะได้มีพลังแรงใจในการที่จะ นำเสนอเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ นะ แล้วก็ มันก็เรียกว่า ในแต่ละ ช่วงเวลาก็จะมี เทศกาลงานต่างๆที่มันหลากหลายนะครับผม ก็จะพยายามนำเสนอ นะเพื่ออัปเดต นะผมก็เหมือนอยู่ในชุมชนชุมชนหนึ่ง ก็ถ่ายทอดข้อมูลเรื่องราวของชุมชนชุมชนนี้ นะ บางท่านอาจจะเป็นชาวต่างประเทศ ชาวต่างชาติก็จะได้ดูได้ชมด้วยนะ ยังก็ทักทายเข้ามาได้นะครับสำหรับ ทุกท่านเลยที่ได้ชมไลฟ์สดตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ไลฟ์สดครั้งแรก หลังจากที่โดนแฮ็กมานะครับ เป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่เลยเป็นบทเรียนราคาแพง ราคาแพงยังไงก็คือ ต้องเก็บข้อมูลช่องของตัวเองไว้ให้ดี อะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ ถ้าท่านใดอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับแนะนำเลยตรงนี้นะครับขอบอกเลยผมอาจจะพูดไม่หมดแต่คนที่สามารถให้ข้อมูลคุณได้หมดจริงๆเนี่ย มีอยู่หลายช่องแต่ช่องที่ผมต้องขอบคุณมากๆเลย นะก็คือช่องของ อาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นะครับลองเข้าไปดู วิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องถูกแฮ็ก หรือว่าเตรียมตัวยังไง หลังถูกแฮ็กเนี่ยอาจจะมีวิธีการให้ละเอียดค่อนข้างละเอียด นะถ้าจะเป็นประโยชน์นะ ท่านที่ยังไม่ถูกแฮกก็จะได้เก็บเป็นข้อมูล มีข้อมูลสำรองไว้ไม่เสียหาย และพร้อมใช้นะครับ สมมติว่าถูกแฮกวันนี้เราสามารถป้อนข้อมูลให้เขาได้เร็วเนี่ย คุณก็จะ ช่องก็จะกู้คืนได้ไวนั่นเองนะครับ กู้คืนได้ไว นะยังไงก็ฝากด้วยสำหรับ ทุกท่านเลยที่ยังไม่ได้เก็บข้อมูลนะครับ ผมเชื่อว่ามีค่อนข้างเยอะ นะผมเองก็เหมือนกันก็ทำ ช่องไปเรื่อยๆลงข้อมูลอัปโหลดอะไรเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ เก็บข้อมูลนะก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ซึ่งเหตุการณ์เนี้ย การถูกแฮ็กเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนช่องใหญ่ๆก็โดนนะครับ นะ ช่องใหญ่ๆก็โดน แล้วก็เขามีทีมงานที่รวดเร็วสามารถกู้ข้อมูลได้ไว นะผมก็ไม่อยากให้เสียเวลาตรงนั้นนะก็ เรื่องความปลอดภัยรหัสต่างๆนะครับก็2ชั้น ทำไปฮะ ยืนยันด้วยเครื่องควรที่จะมีเครื่องสำรองโทรศัพท์มือสำรองหากมีปัญหาเราสามารถ ใช้ข้อมูลจากเครื่องนี้ ในการสื่อสารหรือว่ากู้ได้นะ ฝากเลยครับเป็นมีเครื่องสำรองแต่ผมเชื่อว่ามีหลายๆท่านที่มีเครื่องสำรองนะครับจำเป็นนะฮะ สำรองไว้ เพราะระบบจะถามว่า เครื่องที่ใช้สำหรับกู้คืนก็ลองดูตรงนี้ นะเผื่อว่าเราโดนแฮกไปก็สามารถ ใช้ข้อมูลอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยช่วยได้ นะ เมลก็ควรจะมี2เมล ที่คอย support กันนะฮะ2เมลนะครับผมบางคนก็ น่าจะมีมากกว่า2ก็มี นะช่องใหญ่ๆอย่างผมก็ ตอนนั้นบอกเลยว่าไม่มีฮะ ไม่มีนะ ก็เลยเป็นอะไรที่ยาก เพราะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง นะ อันนี้ก็ เป็น ข้อมูล พื้นฐาน นะ อยากให้ดูวิธีการที่ละเอียดก็ไปติดตามจากช่องทางที่ผมบอกนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ กันไว้ดีกว่าแก้อย่าเป็นแบบ วัวหายล้อมคอกนะครับ ผมเจอมาแล้วนะชะล่าใจ โอ้ไม่คิดเลยว่าจะโดนนะครับ ทำให้เราเสียเวลาเสียรายได้ไปช่วงหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่า ช่องมันกำลัง มีรายได้นะยอดวิวกำลังขึ้นผู้ติดตามกำลังขึ้น นะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะในการที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านกฎก็พยายามนะทำได้ทุกคนทำได้ ทุกคนทำได้นะครับผม คนที่ยังไม่ผ่านกฎก็พยายามไลฟ์หรือว่า สร้างเนื้อหาสาระที่ เป็นกระแสแล้วก็เป็นประโยชน์ ต่อคนดูผมว่าทำได้ แล้วเรื่องของการทำรูปแบบ เนื้อหาสาระเนี่ยครับต้องติดตามเทรนด์นิดนึงว่าเทรนด์กระแสอะไรดี ก็ลองทำดู หรือทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่กับเราครับว่าเราถนัด เรื่องอะไร ถนัดเรื่องอะไร นะ แล้วก็ไปลองดูวิธีการ ช่องใหญ่ๆหรือว่าช่องจากต่างประเทศเนี่ย ก็ได้นะครับสำหรับเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับดูได้นะครับ นะเพราะว่าถือว่า เป็นการเปิดโลกทัศน์ เป็นเวอร์ชั่นต่างประเทศแต่เรามาทำเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะก็ช่วยได้เรื่องของ คลิปไวรัลต่างๆนะครับก็ลองดูนะ ครับผม ถ้ามีอะไรก็ทักทายมา ได้เลยนะครับ เป็นใต้คลิปหรือว่ายังไงช่องทางไหน นะขอบคุณมากมายสำหรับทุกกำลังใจที่ ยังไม่ลืมกันแล้วก็ติดตามผลงานกันอยู่นะครับ ถ้าผมมีเวลาก็จะ ไปให้กำลังใจในทุกๆช่องเลยนะครับผม ฝากด้วยครับสำหรับ ช่อง soonthornchai ครับ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับผมสวัสดีครับ